Hello YouTube สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูนี่อีกแล้วครับผม นะ เห็นไหมครับข้างหลังผมนะ ตอนนี้มาถึงเวียงจันทน์แล้วนะครับผม เส้นทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับผมของลาวเนาะ โอเค เราไปดูกันครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มาถึง ทางง่อนแล้วนะครับผมทางง่อนก็ เท่ากับถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ ถ้าถึงทางง่อนก็มันก็เท่ากับถึง นครหลวงเวียงจันทน์แล้วมันไม่กี่กิโลเมตรเนาะ จากทางง่อน ครับก็ ถือว่าตัวเมืองแล้วแหละ เนาะทุกคน เดี๋ยวผมจะตามไปดูว่ามันถึงไหนแล้วเนาะโอเคเราไปดูกันนะ ไปกันเลยครับ เนี่ยครับ เราจะตามไปดูกันว่ามัน ไปสุดถึงไหนแล้วเนาะ ครับทุกคน นี่ครับ นู่นเลยนะเนาะ เข้าไปในตัวเมือง ถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับไวมากเลยครับเร็วมาก เดี๋ยวผมจะไปสุดนู่นเลยว่ามันสุดตรงไหนเนาะ ตรงไปตรงหน้านู่นมันจะเป็น มุ่งหน้าเข้าไปที่ ตัวเมือง นครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม โอเคไปกันเลยนะครับ ก็เห็นมีแฟนคลับหลายๆคนถามผมนะครับว่า มันจะเป็นรางคู่หรือรางเดี่ยวผมก็ <laughs> ยังไม่แน่ใจครับมันจะเป็นรางคู่หรือรางเดี่ยวแล้วก็ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับผม เนาะ ก็ ไม่รู้จะถามใครนะครับผม เพราะว่าเป็นผู้รู้กันแน่นะ ว่ามัน เขาจะทำเป็นรางคู่หรือรางเดี่ยวนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับโครงสร้างโครงการทางรถไฟลาวจีนเนาะ นะครับผม นี่ก็เป็น อะไรนะเนี่ยกลุ่มบริษัท ทำทาง รถไฟสายนี้แหละครับผม โอเคครับ เมื่อเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้เนาะ Imagine ไปก่อนเนาะทุกคน <laughs> นะครับ มันก็จะคงจะเป็นประมาณนี้เนาะ เมื่อไหร่จะได้ขี่ล่ะครับผม นี่ครับ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกก็ดูเอานะครับผม ตามนี้นะครับ ตามโมเดล ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับ หน้าตา ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูรูปไปก่อน <laughs> โอเคครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้านู่นเนาะ ก็จะมุ่งตรงเข้าสู่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นะ โอเคเราไปด้วยไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะไปสุดตรงไหนครับผม ไปกันเลยเนาะ โอเค ดูกันเลย ว่ามันจะไปสุดณที่ไหนนะครับผม ถึงไหนกันแน่เนาะ เพราะว่าถ้ามาถึงเขตนี้มันก็เท่ากับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับผม มันก็เท่ากับถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ ก็มันไม่กี่กิโลเมตรเอง จากท่าง่อนนะครับผม เข้าไปที่ ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม แล้วก็สถานีที่เห็นหลายๆคนถามผมก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะครับ ว่าเขาจะก่อสร้างที่ไหนนะครับผม โอเค ครับ นี่ครับ ตัว คานก็จะมาสุดตรงนี้ครับ สุดตรงนี้ครับ เมื่อกี้นี่มี คนก่อสร้างโบกไม้โบกมือให้ด้วยนะครับผม มาสุดตรงนี้ครับผม แต่เสายังไปต่อนู่นนะเดี๋ยว เราตามไปว่ามันสุด มันจะไปถึงตรงไหนครับผม เสา แต่ คานมันถึงนี่แล้วนะครับผม นี่คือการ ก่อสร้างนะครับผม นะ ครับ เอา นี่ครับ เราซูมให้ดู เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมนี่ครับ ส่วนเสาจะไปถึงไหนเราตามไปดูนะครับผม ส่วน คานมันเนี่ยหรือเขาเรียกอะไรผมไม่รู้เนาะถ้าเรียกผิดก็ต้องขอโทษนะครับ มันมาถึงตรงนี้ครับผม จุดนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจุดไหนก็ไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไรนา ของชาวบ้านนะครับผม นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค เราตามเสาไปต่อเลยว่ามันจะไปถึงไหนเนาะโอเคไปกันเลย มาครับเราตามเสาไป <laughs> ว่าเสามันจะไปถึงไหน เนาะ มันจะไปสุดอยู่ตรงไหนนะครับผม นะครับโอเค ไปดูกันเลย ตามไปด้วยกัน นะครับ ไปสุดตรงไหนเนาะ นี่ครับมันมาสุดตรงนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรจะถามคนเนาะ มาสุดตรงนี้ครับ นะ เพราะว่าไม่เห็น เป็นรูปร่างอะไรไปต่อนะครับผม มาสุดตรงนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านเขาดูว่าแถบนี้มัน เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะครับผม นะทุกคน นะครับ สุดตรงนี้ครับผม